สวัสดีครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะที่ยี่สิบเจ็ดครับกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาครับ ห้าโมง สี่สิบห้านาทีครับโดยประมาณนะครับ ก็มาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ อี สองร้อย นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ครับ ที่เรานัดมา เปลี่ยน อะไหล่นะครับจากจังหวัด นครสวรรค์นะฮะอำเภอตาคีนะฮะ ก็เพิ่งนำรถมาจอดเมื่อสักครู่ครับ นะเดี๋ยวเราเข้าไปในรถกันครับเป็นรุ่นนี้ครับ ก็เป็นลูกค้าเรานี่แหละครับนะซึ่ง นัดไว้นะฮะ หลายวันแล้วนะวันนี้ลูกค้าว่างนะครับ ก็เลยนำรถมาให้เรานะครับเดี๋ยวเรา เข้าไปในรถกันเลยครับ นะรุ่นนี้เป็นเกียร์คอแล้วนะครับ นะก็ เดี๋ยวนิดนึงนะเดี๋ยวผม กดให้ท่านดูนิดหนึ่งนะเลขกิโลครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบแปดกิโลนะครับตามนี้เลยฮะ น้ำมันมีครึ่งหนึ่งของครึ่งถังนะครับความร้อนอยู่ที่เก้าสิบองศานะครับ นะอุณหภูมิรอบนอกครับตอนนี้นะฝนตกพรำๆนะครับลพบุรีนะครับยี่สิบแปดองศาซีนะฮะ นะวิ่งโหมดอีโคมานะครับ แล้วก็วัดรอบเครื่องนะนิ่งมากนะไฟไม่มีโชว์นะครับ นะผมแจ้งละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่า คันนี้นะ เจ้าของแจ้งว่า ลูกเขยแล้วมั้งครับนำรถไปขับแล้วพบว่า มีอาการเกียร์กระตุกแล้วก็ไฟโชว์ นะครับ นะเราจึงต้องขออนุญาตวิ่งลองก่อนนะครับเมื่อรถมาจอดนะครับว่า เราจะดำเนินการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์กรองเกียร์ยางอ่างเกียร์วันนี้นะครับแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับแล้วก็ปั๊มแรงดันสูง นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะรหัส เอ็ม สองเจ็ดสี่ นะครับนะก็ปั๊มแรงดันรั่วนะฮะทำให้กลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามาในรถ นะครับตามที่เราได้นัดหมายไว้นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมขอค่าแข่งขันนิดนึงนะเดี๋ยวเราออกวิ่งกันสักหนึ่งรอบแล้วก็พูดคุยกันไปนะฮะ นะ ไทเกอร์ก็ตื่นแล้วนะฮะวันนี้เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวนะเบรกแข็งนิดนึง นะก็เดี๋ยวเราจะประกอบรถเลยครับเนี่ยฮะหน้า ซี โอ เอส เนี่ยฮะ อะไรมาแล้วนะครับ ซี โอ เอส เนี่ยครับแล้วก็คันนี้ฮะ รอการตัดสินใจนะครับนะ จี แอล อี นะ สามร้อย ดี ส่วน จี แอล ซี คันนี้อะไรก็มาแล้วครับนะเดี๋ยวดำเนินการเลยครับ นะส่วนโตโยคันนี้เสร็จแล้วนะ นะเดี๋ยวเขามารับวันนี้นะครับนะส่วนคันนี้ก็ยังไม่ได้มารับนะ อีกหลายคันครับนะดูกันไปครับ เป็นข้อมูลนะ นะก็วันนี้คงไม่ทันนะแจ้งเจ้าของแล้วนะมีอาการเกียร์กระตุกด้วยอะไรด้วยมันเฉียดฉิวมากเดี๋ยวคงให้นัดมารับพรุ่งนี้ นะครับ ถ้าเกิดไม่มีปัญหาเกียร์กระตุกนะครับเราไม่ต้องทำ ยกเกียร์ลงมาหรือ อะไรต่างๆนะก็จะได้ใช้รถพรุ่งนี้แล้วมั้งครับนะ เราก็จะเอาให้เสร็จเลยครับไม่ไม่ดองรถไว้นะเพราะรถมันเยอะครับ นะเดี๋ยวต้องไปรถจอดรถตากแดดครับนะ นะครับ นะนี่ครับ วิ่งลองนะอ่าลอง kick down เลยครับเริ่มนะเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ kick down เลยครับ โอ้ก็ดึงดีนะ นะไม่มีอาการกระตุกนะฮะ รอบมาฟาดไวด้วยนะครับ นะก็อัตราเกียร์ต่อก็ smooth นะครับไม่มีรอยต่อของเกียร์ตึกตักตึกตักนะให้เรา อ่า มีความกังวลนะครับก็ถ้าเกิด เราขับผมขับแค่กิโลเดียวพอแล้วครับกิโลสองกิโลพอเดี๋ยวจะวนกลับเข้าไปอู่เลยนะเพราะเดี๋ยวต้องทำหลายคัน นะถ้าไม่มีแบบนี้เดี๋ยวเรานำนำคอมพิวเตอร์เข้าไปตรวจสอบนะครับว่าไอ้ไฟโชว์ครั้งที่แล้วเนี่ยมันเกิดจากเกียร์หรือเกิดจากเครื่อง นะครับเพราะลูกค้าแจ้งว่ามีไฟโชว์ครั้งหนึ่งแล้วไฟก็หายไป นะแต่หลังจากนั้นมาเกียร์ก็ไม่มีอาการเลยนะ จนมาถึงวันนี้เนี่ยณปัจจุบันที่เราถ่ายคลิปเนี่ยผมก็เอามาลองเพื่อความแน่ใจว่ารถไม่เกิดปัญหาขึ้น นะครับเพราะนั้น เราก็ทำตามขั้นตอนไปเลยนะถ้าเกิดปกติเดี๋ยวก็ต้องดูอาจจะ reset ระบบนะให้แผ่นคลัตช์เนี่ยจับมีระยะที่ดีขึ้น นะครับ แล้วก็ให้ปล่อยรถให้ลูกค้านำไปใช้ก่อนนะครับลูกค้าแจ้งว่าเดี๋ยวขอใช้ก่อนเหมือนกันถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอยากจะให้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปเลย นะหรือเปลี่ยนไปก่อนนะครับตามที่ลูกค้าประสงค์นะเราก็ทำตามเลยครับ นะเพียงแต่ว่าหลักการในการวิเคราะห์ต้องฟังช่าง บ้างในบางเรื่องนะฮะ บางครั้งท่านอาจจะเสียเงินซ้ำซ้อนนะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปแล้วเกียร์กระตุกก็เท่ากับต้องยกเกียร์ลงแล้วก็ถ่ายน้ำมันเกียร์ลงมาใหม่นะซึ่ง อ่ามันมันไม่ถูกขั้นตอนมากนักนะถ้ามีอะไรก็ให้แจ้งช่างก่อนนะครับช่างจะจะได้จัดลำดับนะวิเคราะห์ปัญหาให้ได้แม่นยำแล้วก็ไม่เกิดผลเสียกับลูกค้าด้วยนะครับแต่ไม่ใช่เราไม่พูดนะถ้าเราไม่พูดปุ๊บเนี่ยช่างเขาก็ทำไปตามตารางครับ พอรถเสร็จมาแล้วก็วิ่งไปได้สองชั่วโมงออกจากอู่แป๊บเดียวอ้าวมีอาการแล้ว นะแล้วบอกช่างไปทำอะไรหรือเปล่าเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อะไรก็กลายว่าสงสัยระแวงกันไป หรืออะไรต่างๆนะเพราะว่าช่างไม่รับรู้ ข้อมูล ในการที่ลูกค้าใช้รถรายวันเลยเพราะนั้นก็เป็นผลเสียเหมือนกันนะครับไม่ไม่มีผลดีนะผมว่าเป็นผลเสียมากกว่า นะครับ นะก็ ถ้ามีอู่ประจำที่ดีแล้วนะก็ลองอให้ข้อมูลเข้าไปอย่างชัดเจน นะเดี๋ยวมีอะไรเขาก็แจ้งครับ นะเขาไม่สามารถที่จะดึงเงินเราออกจากกระเป๋าเราได้หรอกครับนะถ้าเราไม่ ตอบรับนะหรืออนุญาตหรือยินยอมให้เขา สั่งอะไรมาซ่อมนะช่างไม่สามารถเอาเงินออกจากท่านได้หรอกครับนะเพราะฉะนั้นทำตามขั้นตอนดีกว่า วิธีการมีเยอะนะเราใช้วิธีการให้มันถูกต้อง นะวิธีการนำรถเข้าอู่นะครับนะใช้วิธีการให้มันถูกต้อง นะเราก็จะไม่หมดทั้งเงินไม่เสียทั้งเวลา นะครับ นะเนี่ยฮะ ก็ตัดโหมด Eco นะ Start Stop ทำงานดีอยู่นะครับ นะเดี๋ยวเราวนกลับเลยนะฮะก็ ฝาก เอฟ ซี นะฮะให้เป็นประโยชน์นะครับเวลาผมมาบรรยายในทุกคลิปเมื่อเช้าออกไปสองคลิปนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สามสำหรับวันนี้ นะเดี๋ยว ก็เมื่อรถเสร็จก็จะถ่ายตามลำดับไปนะครับ คือเจาะอะไรที่มีความรู้จริงๆนะผมจะเจาะให้ไปแต่ถ้าไหนซ้ำๆบ้างบางทีอ่ะ ท่านก็ต้องดูนิดนึงเผื่อคลิปที่แล้วพูดไม่หมด นะครับจะได้ปฏิปต่อกันไปนะจะได้เกิดประโยชน์ โดยแท้จริงนะนะเพราะคลิปเราไม่มีตัดต่อนะคลิปเราค่อนข้าง smooth นะไม่มีตัดต่อ ก็อ่าเดี๋ยวผมเปิดไฟค้างไว้เดี๋ยว โอเคนะครับจะถึงอู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับนะ อู่ผมอยู่ตรงข้ามศูนย์ฟอร์ดนะครับเนี่ยฮะศูนย์ฟอร์ด จะอยู่ขวามือนะใกล้บิ๊กซีเล็กเนี่ยศูนย์ฟอร์ดครับ แล้วอู่ผมอยู่ตรงข้ามนะครับเนี่ยยังเยื้องนะตึกห้องสุดท้ายเข้าไปด้านหลัง นะครับ แล้วก็ ที่ติดกับอู่ผมเลยนะก็คือกำแพงแบงค์ธนาคารกรุงไทยนี่ครับสำนักงานใหญ่ของลพบุรี นี่ฮะ นะก็ป้ายผมขาดแล้วโดนลมโดนอะไรนะอู่อภิชัยลพบุรีป้ายขาดแล้วนี่ฮะกรุงไทยสำนักงานใหญ่ลพบุรี นะรั้วเขาอยู่นี่เลยนะเราก็อยู่ติดกับรั้วเขาเลย นะที่ดินแปลงติดกันพูดง่ายนะครับเนี่ย โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมช่างปื๊ดนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังรับชมนะครับ สวัสดีครับ